เขาประตูชุมพล พุทธธรรม ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ขอเจริญพรท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทิฏฐิสัมปันโนภิกขุ จะได้นำเอาพระสัจธรรม มาเปิดเผยให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง เพื่อได้นำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อเข้าสู่แดนสัจธรรม แดนพุทธธรรม คือมรรคผลนิพพาน สืบต่อไป ทิฏฐิสัมปันโน ประถมบทบูชาพระพุทธบิดา ลูกจะขอเป็นพื้นดินรองรับทั้งดีชั่ว เพราะหมดตัวหมดตนพ้นแล้วหนา กายใจนี้ขอมอบถวายพระสัมมา ขอบูชาเบื้องบาท ด้วยสัจธรรม ทิฏฐิสัมปันโนนี่หรือคือชื่อฉัน ขอตั้งสัจจะปณิธานไว้ในพระพุทธศาสนา จะขอประกาศสัจธรรมของพระพุทธบิดา ด้วยดวงตาของฉันเห็นแจ้งประจักษ์ในหลักธรรม ลูกทิฏฐิสัมปันโน ขอบูชาฝ่าพระบาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้เป็นพระประมุขของพระสัจธรรม ลูกทิฏฐิสัมปันโนขอบูชาพระสัจธรรม ที่ไม่เกิดไม่แก่ ไม่เจ็บไม่ตาย ตลอดกาลนิรันดร ลูกทิฏฐิสัมปันโน ขอคารวะแด่ หมู่พระอริยสงฆ์ ที่มีมาแล้วตั้งแต่อดีตกาล และปัจจุบันกาล และที่จะมีมาในอนาคตกาล ข้าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้เป็นพระบิดาของลูก ลูกเป็นบุตรของพระศาสดา ลูกได้รู้ถึงพระสัจธรรมของพระบิดา ลูกจะขอประกาศพระสัจธรรมของพระพุทธบิดา ให้แผ่ไปในหมู่พุทธบริษัท ทั้งพระภิกษุสามเณร ทั้งอุบาสกอุบาสิกา ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมา มีรูปมีนาม มีธรรมชาติจิต ทุกถ้วนหน้า โดยไม่เลือกชาติชั้นวรรณะ ภาษา และผิวพรรณ พระสัจธรรมที่พระพุทธบิดา ได้ประกาศไว้แล้วอย่างไร ลูกจะขอเดินตามรอยของพระบิดา เดินตามรอยของพระสัจธรรม ลูกจะเดินตามรอยอริยประเพณี ลูกจะขอปกป้อง จะขอรักษาพระศาสนา ด้วยพระธรรมวินัย ด้วยหลักพระสัจธรรมเป็นที่ตั้ง ถึงแม้จะมีอุปสรรคภายนอกต่างๆก็ตามที แต่อุปสรรคในภายในของลูก ได้สิ้นแล้ว ได้สิ้นไปแล้ว ได้หมดไปแล้ว จากพันธนาการต่างๆเพราะฉะนั้น ลูกจึงกล้าประกาศพระสัจธรรม ให้ชาวโลกทั้งหลายได้รู้ ถึงสัจธรรมนี้ ให้ชาวโลกทั้งหลาย ผู้ที่ยังมีความทุกข์ได้พบแสงสว่างของพระสัจธรรม ให้รู้ถึงชีวิตที่แท้จริง ที่เกิดมาในโลกธาตุนี้ ที่มีรูปมีนาม ที่เต็มไปด้วยอวิชชา คือความไม่รู้ ถึงการเกิดการแก่ การเจ็บการตาย ต่างๆนานับประการ ให้ดับอวิชชา ดับกองทุกข์ ดับสิ่งทั้งปวง เพื่อให้ได้พบสัจธรรม อมตะธรรม นิพพาน ที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่มีวัฏสังสาร อันเป็นภพน้อยและภพใหญ่ ภพหยาบภพกลางภพละเอียด ด้วยสัจวาจา ด้วยสัจธรรมที่บริสุทธิ์ ที่ลูกได้ประกาศไปแล้วนี้ ขอจงแผ่ไป จงแผ่ไปในหมู่พุทธบริษัททั้งหลายด้วยเถิด ลูกยังจำพระดำรัสของพระพุทธบิดาอยู่เสมอว่า ภิกษุทั้งหลาย ถึงแม้ผู้อื่นจะติเตียนเราตถาคตติเตียนพระธรรมติเตียนพระสงฆ์ก็ตามที เธอทั้งหลาย อย่าได้โกรธตอบ อย่าได้โทมนัส อย่าได้คับแค้นใจ เธอทั้งหลายจงแผ่เมตตา ไปให้บุคคลนั้นๆเถิด ลูกได้พบแล้วซึ่งสัจธรรม ที่พระองค์ตรัสไว้ และจิตของลูกก็ได้แผ่ไปแล้วซึ่งเมตตาธรรม แก่ชนทั้งหลายในโลกนี้ ลูกมองไม่เห็นแล้วซึ่งความผิดของผู้อื่น ถึงแม้ผู้อื่นจะติเตียนลูก สรรเสริญลูกก็ตาม ลูกก็มีเมตตาให้บุคคลเหล่านั้น เสมอกันหมดทุกถ้วนหน้า เมื่อจิตของลูกเป็นเช่นนี้ ลูกจึงกล้าประกาศสัจธรรม จึงกล้ายืนยัน ในสัจธรรมที่ลูกได้พบ ด้วยบารมีที่ลูกได้บำเพ็ญมา จนได้แจ่มแจ้งในสัจธรรมนี้ จงแผ่ไป จงแผ่ไปในดวงจิตของมนุษย์ทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเถิด ขอให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย จงมีดวงตาเห็นแจ้งในพระสัจธรรม ดังที่ลูกได้ประกาศไปแล้วนี้ จงทุกถ้วนหน้า ขอให้จง เป็นประทีปส่องทาง ขอให้สัจธรรมนี้ จงช่วยส่งทางชีวิต ของมนุษย์ ได้พบสันติ พบความสงบความจริงของชีวิตตลอดกาลนิรันดรเทอญ ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย ทิฏฐิสัมปันโนภิกขุ จะขอนำท่านทั้งหลาย ได้ย้อนรอยถอยหลัง ไปพบกับสิ่งหนึ่ง ที่มีอยู่หนึ่งเดียว ที่มีมาแล้วหลายกับหลายกัน ที่คณานับไม่ได้ ที่มีมาแล้วแต่ครั้งอนันตกาล สิ่งหนึ่งเดียวนี้ ทิฏฐิสัมปันโน ได้ค้นหามาหลายภพ หลายชาติ ทิฏฐิสัมปันโนได้เปลี่ยนรูปเปลี่ยนนาม มาหลายภพหลายชาติ ตายแล้วเกิด เกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน ได้เวียนว่ายอยู่ในวัฏสังสาร จนนับชาติไม่ถ้วน ว่ามีมาแล้วกี่ชาติ จนมาถึงชาติสุดท้าย ฉันทิฏฐิสัมปันโน ได้มาพบถึงสิ่งหนึ่งเดียว ที่ป่าช้าวัดป่าเลไลทอง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อเดือน 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2525 ณ ที่ป่าช้าวัดป่าเรไรทองนี้เอง ที่เป็นสถานที่ที่ฉันทิฏฐิสัมปันโน ได้ปลดเปลื้องความทุกข์ทั้งปวง ออกจากภพน้อยภพใหญ่ ได้สิ้นเชิง นับตั้งแต่เวลาที่ได้พบหนึ่งเดียว คือพระนิพพานนี้ ตั้งแต่วันนั้น จนถึงปัจจุบันนี้ ทิฏฐิสัมปันโนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไปตามกฎของอนิจจัง ทุกขังอนัตตาเลย มีแต่ความอิสระ ตลอดกาลนิรันดร สิ่งหนึ่งเดียวที่เป็นอมตะธรรมนี้เอง ที่เป็นจุดพระประสงค์ของพระพุทธบิดา ที่ทิฏฐิสัมปันโนได้พบแล้ว และจะประกาศเพื่อให้จิตทุกดวงได้รู้ ถึงแม้จะใช้เวลาประกาศ จะลำบาก หรือเหนื่อยยากสักปานใดก็ตาม ก็จะขอทุ่มเทชีวิตนี้ ได้ช่วยมนุษย์ทั้งหลาย ให้ได้รู้ได้มีได้เป็นได้พบ ในสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลาย ก็มีสิ่งนี้อยู่ด้วยกันทุกๆชีวิต ถ้าหากไม่มีสิ่งหนึ่งเดียวนี้ที่เป็นพระนิพพาน พระพุทธบิดาก็จะไม่สอน พระธรรมก็จะไม่มี พระสงฆ์ก็จะไม่เกิด เพราะมีสิ่งหนึ่งเดียวนี้อยู่จริงๆพระพุทธบิดาจึงเกิดขึ้น พระธรรมจึงมี พระสงฆ์จึงรู้ตาม พระสัจธรรมที่พระพุทธบิดาได้พบ และได้ทรงตรัสสอน ท่านผู้เจริญทั้งหลาย จงติดตาม จงเดินตามรอยสัจธรรม เดินตามทิฏฐิสัมปันโน ไปเรื่อยๆ ท่านจะได้พบสิ่งหนึ่ง เหมือนดังพระสาวกได้พบแล้วทั้งหลาย สัจธรรม คือสิ่งใด ทิฏฐิสัมปันโนก็คือสิ่งนั้น ถ้าสัจธรรมไม่คือสิ่งใด ทิฏฐิสัมปันโน ก็ไม่คือสิ่งนั้น เพราะสัจธรรมกับทิฏฐิสัมปันโน คือสิ่งเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน สัจธรรมจริงอย่างไร ทิฏฐิสัมปันโนก็จริงอย่างนั้น สิ่งนี้เอง ที่จะได้สะท้อนออกมาเป็นคำบัญญัติ มาเป็นคำพูด ให้ท่านทั้งหลายได้รู้ ได้ถึงสิ่งหนึ่ง พระพุทธศาสดา พระพุทธบิดา ได้ค้นพบสิ่งหนึ่งคือพระนิพพานนี้ ก่อนที่พระองค์จะพบ พระองค์ก็ได้บำเพ็ญพระบารมีมาต่างๆทุกชาติทุกชาติ อุดมคติปณิธานของพระองค์ มีได้มีเพียงเพื่อพบสิ่งหนึ่งแต่อย่างเดียว แต่พระองค์ ต้องการขนสัตว์โลกทั้งหลาย ให้พบสิ่งหนึ่งนี้ด้วย สัจธรรมที่พระศาสดาได้พบ พระทิฏฐิสัมปันโน ผู้เป็นลูก ที่ได้พบตามพระพุทธบิดานี้ เมื่อท่านผู้เจริญได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติตาม ก็จะได้พบโดยเร็วพลัน ไม่เลือกกาลเวลา สิ่งหนึ่งเดียวนี้ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย นับตั้งแต่อนันตกาล สุดที่จะคณานับได้ว่า มีมาแล้วแต่ครั้งใด มันเป็นเวลาที่นาน นานจนนับต้นนับกลางนับปลายไม่ได้ มันมีมานาน มีมานาน นานจนชาวโลกคือมนุษย์หาแทบไม่พบ สิ่งหนึ่งนี้มันมีมานาน มีมานานจนถูกลืมไปจากมนุษย์ มันมีมานาน นานจนมนุษย์จำหน้าตาตัวเองไม่ได้ มันมีมานาน นานจนมนุษย์ไม่คิดถึง มันมีมานานจนมนุษย์ไม่อยากได้ มีมานาน นานจนมนุษย์หาบ้านเดิมไม่พบ จนกลับไปหาบ้านเดิมไม่ถูก เพราะมนุษย์ทุกๆคนได้จากมานาน และได้เดินไป เดินไป เดินไปจนยาวไกล จนนับชาติ ไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน เดินไปชาติไหนๆมนุษย์ก็ต้องเปลี่ยนรูป เปลี่ยนนามอยู่ตลอดเวลาทุกชาติทุกชาติ แต่โอ โอ บ้านเดิมของมนุษย์ที่แท้จริงนั้น ไม่เคยเปลี่ยนเลย เพราะมีอยู่หนึ่งเดียวจริงๆหนึ่งเดียวนี้ ก็ไม่มีชื่อเรียกอีกด้วย ไม่มีบัญญัติไม่มีสมติใดๆที่เจือปนเลย เพราะหนึ่งเดียวไม่มีชื่อ ไม่มีลักษณะใดๆที่จะให้จดจำรูปพรรณสันฐานได้เลย หนึ่งเดียวที่เป็นพระนิพพานนี้ ในขณะที่ฉันทิฏฐิสัมปันโนภิกขุได้พบ ฉันต้องยืนตะลึงอยู่หน้าประตูเป็นเวลานาน ฉันไม่รู้เลยว่าฉันยืนอยู่ เพราะรูปนามของฉันได้หายไปหมด ทั้งอวิชชาอุปาทาน ได้หายไปหมด ฉันได้พบบ้านเดิมของฉัน แต่บ้านเดิมของฉัน มันไม่เหมือนบ้านที่ฉันยืนอยู่ ไม่เหมือนบ้านที่ฉันอาศัยอยู่เลย บ้านเดิมของฉัน มันไม่มีอะไรอะไรมากมายก่ายกองอย่างบ้านที่ฉันอาศัยอยู่นี้ บ้านใหม่ที่ฉันอาศัยอยู่นี้มันมีแม้กระทั่งชื่อว่า ทิฏฐิสัมปันโน บ้านเดิมของฉัน ที่มีมาแต่ครั้งอนันตกาลนี้ เขาไม่มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้โอโอ ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย ขณะที่ฉันได้พบบ้านเดิม คือนิพพานนี้ โลกของวัฏจักร โลกของวัฏสังสาร ได้พังพินาศสลายไป ลงไปต่อหน้าต่อตาฉัน ฉันได้อุทานออก